มาออกแล้ว ขณะนี้ มาน้องใหม่เป็นตัวนำคู่กับเจ้าเลนโบ ไปสี่เจ้าเลนโบผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำมาน้องใหม่เป็นตัวที่สอง วอเตอร์แมนเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นดาจา ที่โค้งไป สามขณะนี้ ที่โค้งไปสามขณะนี้เจ้าเลนโบยังเป็นตัวนำมาน้องใหม่เป็นตัวที่สองวอเตอร์แมนเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นวินกาเล็กซี่ กาจ๋าขณะนี้ มาน้องใหม่ยังเป็นตัวนำคุกขณะนี้เจ้าเลนโบเป็นตัวนำขณะนี้เจ้าเลนโบยังเป็นตัวนำวินกาแล็กซี่ผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สองมาน้องใหม่เป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่9เจ้าเรนโบว์หมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.16 วินาที วินกาเล็กซี่หมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 2.35 วินาที มาน้องใหม่หมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 2.50 วินาที ดาจ๋าหมายเลข5ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 2.75 วินาที